สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับผม วันนี้ผมมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ2บาทนะครับผมเป็นข้อมูลเกี่ยวกับนะครับเรื่องของราคาเหรียญ2บาทนะครับอัปเดตเรื่องของราคานะครับ บอกไว้เลยครับตอนนี้นะครับมีราคาขยับขึ้นนะครับผมก็ถ้าเทียบกับหน้าเหรียญก็ 20-30 เท่าเลยแหละนะครับผมแต่ว่านะครับเป็นปีพศในนั้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับได้รู้แน่นะครับผมก็เชื่อนะครับว่าหลายหลายท่านหลายคนนะครับเก็บไว้นะครับเป็นนะครับเหรียญ2บาทนะครับรัชกาลที่9นะครับเป็นสีเงินนะครับเป็นสีขาวนะครับในรูปแบบของเหรียญสีขาวสีเงินนะครับซึ่งนะครับมีอยู่3ปีพศด้วยกันนะครับที่มีการผลิตนะครับก็คือปี 2548 49 แล้วก็ปี 50 นะครับ 2550 เนี่ยเป็นปีสุดท้ายนะครับปี 2550 เป็นปีสุดท้ายที่ผลิตนะครับเนื่องจากนะครับผมลักษณะของเหรียญนะครับมันจะไปคล้ายกับเหรียญพวกเหรียญบาทนะครับ เหรียญเท่ากันเลยแล้วก็สีเหมือนกันเลยนะครับแยกไม่ออกนะครับแล้วบางทีแม่ค้านะครับเอา ไอ้เคมีนะครับปากกาเคมีปากกาเมจิกเขียนไว้นะครับเขียนติดหน้าเหรียญไว้ว่าเลข2นะฮะเลข2บาทนะฮะ เพื่อว่าให้จำได้นะครับให้มองเห็นนะครับว่ามันเป็นเหรียญ2บาทนะครับผม ซึ่งมีการนะครับได้ยกเลิกการผลิตไปนะครับก็เปลี่ยนเป็นเหรียญสีทองนะครับเป็นสีทองเหลืองสีทองนี่แหละ เริ่มในปี 2551 นะครับเป็นสีทองหมดเลยนะครับแต่ถ้าไปเจอสีเงินที่เป็นแปลกๆนั้นอันนั้นคือเพื่อนๆโชคดีนะครับแต่ผมไม่ได้พูดถึงวันนี้นะครับในเหรียญที่เป็นเหรียญแปลกหรือว่าเหรียญที่ปั๊มพลาดหรือว่าปั๊มผิดพลาดมานะครับผม ก็วันนี้เน้นเลยครับ เหรียญ2บาทดูแค่ปีพศนี่แหละนะครับผมก็คือปีไหนที่ราคาขึ้นนะครับ ปีที่ราคาขึ้นนะครับผม บอกเลยนะครับก็คือปี 2550 นี่เองนะครับปี 2550 นะครับเหตุผลนะครับทำไมถึงราคาขึ้นนะครับ ก็เพราะว่านะครับผมไม่มีนะครับไม่มีแล้วหายากแล้ว แค่นั้นครับผมก็คือหายากนะครับในระบบหมุนเวียนทั่วไปนะใช้จ่ายทั่วไปเนี่ยหายากแล้วนะครับ ก็ บางคนไม่เชื่อนะ ผลิตตั้ง200กว่าล้านเหรียญนะครับ200กว่าล้านเหรียญเนี่ยจะหายากได้ไงนะครับ หายากนะครับเพราะว่าช่วงนั้นนะครับเขาผลิตมาเยอะก็จริงนะครับปี 2550 เนี่ยนะครับผลิตเยอะนะครับ200กว่าล้านเหรียญจริงนะครับ ช่วงนั้นนะครับตอนนั้นก็คือนะครับมีการเลิกผลิตนะครับก็คือมีการเปลี่ยนเป็นสีทองไงครับเขาก็เลยมีการเก็บกลับนะครับก็คือมีการดึงคืนกลับนะครับกองกระสาบนะครับผมก็ตั้งแต่ ดึงกลับนะครับไม่ได้ผลิตดึงกลับด้วยนะครับแล้วก็ เจอปุ๊บก็เก็บกลับหมดนะครับผมเก็บมากองกระสาบหมดนะครับทีนี้นะครับระบบหมุนเวียนนะครับ ที่เราใช้จ่ายทุกวันเนี่ยนะครับก็เลยหายากมากนะครับ ทำแต่ไม่ได้เอาออกมาพูดง่ายๆนะครับปี 2550 นะครับเอาออกมาใช้จ่ายไม่ทันนะครับ ส่วนนะครับปี 2548 2549 เนี่ยนะครับ ยังหาได้อยู่นะครับทุกวันนี้ยังหาได้อยู่นะครับยังหาง่ายอยู่นะครับก็ผลิตเยอะนะครับแล้วก็ออกมาใช้จ่ายนะครับปี48 49เนี่ยออกมาใช้จ่ายนะครับ ใช้จ่ายแบบเต็มๆเลยนะครับผลิตมาเท่าไหร่ออกมาหมดเลยนะครับมีแต่ปี2550นี่แหละนะครับผมแต่เอาออกมาจ่ายนิดเดียวนะครับเอาออกมาใช้นิดเดียวนะครับที่เหลือนะครับเขา ดึงคืนนะครับก็คือเก็บเข้ากองกษาหมดนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็คือทำไมถึงราคาขึ้นนะครับผมเพราะหายากแล้วนะครับความต้องการก็มีนะครับ ก็มีในกลุ่มนะครับกลุ่มที่เขา เก็บนะครับไว้นะครับเพื่อ เก็งราคานะครับ ดึงเรื่องของราคานะครับเพราะว่าราคานะครับราคาเหรียญปี2550เนี่ย ตอนนั้นนะครับราคาเปิดมาเริ่มแรกนะครับแค่5บาทถึง10บาทขนาดเหรียญใหม่นะครับตอนนี้นะครับพุ่งนะครับไปถึงนะครับ70บาทแล้วนะครับ40ถึง70บาทแล้วนะครับอันนี้ไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิดนะครับ ยิ่งนะครับถ้ามีการโพสต์ขายเหรียญสวยๆโพสต์ขายเองนะครับ100 200เลยนะครับที่เขาตั้งราคาขายนะครับตามเว็บขายของนะครับอันนั้นก็คือเจ้าของเหรียญเขาโพสต์เองนะครับเหรียญเขาสวยนะครับแต่ก็ขายได้นะครับ เพราะว่าบางคนเขาหาไม่ได้นะฮะอยากได้จริงๆนะครับเขาก็ซื้อเลยนะฮะเหรียญละ100 200นะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับที่ราคานะครับ แรงจริงๆนะครับก็คือนักสะสมนะครับหรือว่าวงการสะสมนะครับเขาจะเล่นกันนะครับในเหรียญ2บาทปี2550เนี่ยนะครับในรูปแบบของ อยู่ในหลอดนะครับก็คือยังแพ็คหลอดอยู่นะครับเขาจะ เป็นการแพ็คนะครับเขาจะไม่เก็บเป็นถุงนะครับเหรียญ2บาทนะครับเขาจะแพ็คเป็นหลอดกระดาษนะครับหลอดละ50เหรียญนะครับหลอดละ50เหรียญ50เหรียญนะครับแพ็คอยู่ในหลอดถ้าเราเก็บนะครับทั้งหลอดนะครับเป็นแบบถ้าอยู่ในหลอดอ่ะเขาเรียกว่า UNC นะครับไม่ได้ผ่านมือไม่ได้ผ่านการใช้นะครับอันนั้นยิ่งราคาสูงกว่าเหรียญเดี่ยวๆนะครับที่มีราคาขยับแล้วตอนนี้นะครับก็อันนั้นนะครับราคานะครับขั้นต่ำนะครับอยู่ที่นะครับ50บาท60บาทนี่มีแน่นอนนะครับแต่ถ้าเราซื้อเหรียญเดี่ยวๆนะครับสภาพเหรียญด้วยนะครับผ่านใช้หรือว่ายังไม่ผ่านใช้ส่วนมากจะผ่านใช้หมดนะฮะถ้าแกะมาจากไอ้หลอดกระดาษแล้วนะครับผมก็ราคานะครับอยู่ในเลทนะครับถ้าเป็นเหรียญนะครับที่เดี่ยวๆนะครับเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายทั่วไปนะครับ เลทราคาอยู่ที่20ถึง70บาทนะครับผม20ถึง70บาทนะครับแต่ถ้าเป็นแบบอยู่ในหลอดกระดาษอยู่นะครับ UNC นะครับ UNC ในหลอดกระดาษนะครับก็อยู่ที่50ถึง70บาทนะครับอันนี้คิดต่อเหรียญนะครับคิดเป็นเหรียญนะครับต่อเหรียญนะครับผมก็หลอดหนึ่งนะครับก็มี50เหรียญนะครับก็คูณไปนะครับผม อันนี้คือข้อมูลนะครับจากที่ร้านนะครับร้านรับซื้อมาตรฐานเลยนะครับผมก็คือ เราต้องหานะครับร้านรับซื้อมาตรฐานนะครับเขาจะรับซื้อนะครับผมในเหรียญ2บาทแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะขายได้ทั่วไปนะครับผมเพราะว่าต้องเงินทุนเงินหนานิดนึงนะครับผม บางคนนะครับบางคนอยากจะถามนะครับจริงเหรอมีคนซื้อจริงเหรอนะครับ ราคาไม่สูงเนี่ยนะครับ มีนะครับ อันนี้คืออยู่ในกลุ่มของนะครับนักสะสมนะครับที่เขา เก็บนะครับเก็งราคาอย่างที่บอกนะครับ ที่เขาเก็บกันนะครับเหรียญ2บาทนี่นะครับก็คือเขาเก็บทีจำนวนเยอะเลยนะครับที่เขาเก็บกันก็เพราะนี่แหละฮะถึงราคาจะขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่านะครับบางทีเขาเก็บไว้หลายไว้เยอะนะครับ อย่างเมื่อก่อนผมก็เคย ประกาศรับซื้อนะครับผมก็เก็บไว้เยอะนะครับผม ก็รอราคาขึ้นนะครับพอราคาขึ้นนะครับถึงขึ้นไม่เยอะนะครับผมแต่ก็มีจำนวนเยอะนะครับพวกนักสะสมที่เก็งกำไรนะครับก็จะเก็บตรงนี้ไว้นะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับถ้าเป็น2บาทปี2550นะครับราคาขยับนะครับเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าหาไม่ได้แล้วนะครับผมหายากนะครับก็เนี่ยนะ นักสะสมที่เป็นนักสะสมที่เก็งกำไรเนี่ยนะครับก็จะเก็บไว้ซื้อไว้นะครับมีคนซื้อนะครับผมร้านใหญ่ๆนะครับ ที่เขามีทุนหนาๆนะครับเขาซื้อไว้นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเก็บไว้เยอะๆนะครับผมขายได้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็พูดถึงนะครับเรื่องของนะครับ อัปเดตของราคานะครับในวงการสะสมเรานะครับในตลาดการสะสมเรานะครับผม ก็ฝากนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเหรียญนะครับพวกที่เพื่อนๆที่หาเหรียญนะครับพวกเก็งกำไรเหรียญนะครับผมฝากกดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่องด้วยนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับขอให้ร่ำรวยครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ